นี่ค่อยๆไหลมาไหลมา ตรงนี้ด้วยจ้าสติงกี้ นั่นแหละ อ๋อโว้วภาพสวยงามมากครับ ตอนนี้น้ำจากสองบ่อเนี่ยก็กำลังไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มารวมกันเป็นบ่อเดียวแล้วนะครับ はい、皆さんこんにちは。私はサンデーソリアさんครับผมกำลังเข้าสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวม Oxygen ใน part ที่ สอง ดาว Oceania นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ cycle ที่ ห้า หรือก็คือวันที่ ห้า กันแล้วนะครับ กับอาณานิคม Hello I'm back <laughs> ตั้งชื่อสหาเลย อ่า ตอนนี้นะครับเราก็กำลังทำการวิจัยกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกสิ่งก่อสร้างต่อมา แล้วก็จะเริ่มพัฒนาอาณานิคมของเรากันนะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีการขยายพื้นที่เพิ่มเติมด้วย แล้วก็ตอนนี้นะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตรงนี้ยังเป็นประตูที่มันยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นแบบนี้นะครับตัวห้องนอนของเราที่เราทำไปใน part ก่อนเนี่ยมันก็จะเออยังอยู่อีกเหรออ๋อ ตรงนี้มันเป็นขนาดที่มันไม่ได้ใหญ่มากเกินไปนะครับ คือถ้าหากว่ามันเป็นห้องซุกหัวนอนเนี่ย มันจะมีการบอกเลยว่าขนาดห้องใหญ่สุดเนี่ยจะต้องไม่เกิน หกสิบสี่ แต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะมีพื้นที่น้อยก็เลยทำให้มันไม่เกิน หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าวางประตูไปปุ๊บอาจทำการสร้างประตูให้เรียบร้อยทะดึงอ่าตอนนี้ก็จะมีการแบ่งห้องแบ่งโซนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ คือตรงเนี้ยถ้าหากว่าเราขุดพื้นตรงนี้ออกไปหมดเลย มันจะกว้างเกินไปเนี่ยมันจะไม่ใช่ห้องนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการวางประตูเนี่ยดักเอาไว้กันสักนิดนึงอ่าแล้วก็ข้างบนนี้ก็คือจุดที่เรากำลังทำการปลูกในเรื่องของต้นไม้ที่มีชื่อว่ามีวูดที่จะนำมาเป็นอาหารกับเรานะครับ แต่ตอนนี้ที่ปลูกได้เนี่ยเหมือนจะมีแค่หกแปลงเองนะ ที่เหลือเนี่ยไม่สามารถปลูกได้เพราะว่าเมล็ดพืชไม่มีนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของการวิจัยหน่อยซิตอนนี้ก็กำลังทำการวิจัยสิ่งที่เรียกว่าการประกอบอาหารนะครับ ก็คือจะมีการปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของเตาไฟฟ้าเออที่ตอกไข่อะไรพวกนี้ก็คือจะสามารถเอามาใช้ในการทำอาหารต่อได้ แล้วก็เราก็ทำการวิจัยสิ่งนี้เสร็จแล้วนะครับ มันคือซูเปอร์คอมพิวเตอร์เริ่มสร้างกันเลยไหมอ่ะเริ่มสร้างกันเลยกันละกันสำหรับตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับวางตรงไหนดีวะอืมซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับมันจะเป็นสิ่งนี้นะเลือกสถานีมาแล้วก็ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซึ่งเจ้าสิ่งนี้ก็ต้องมีการใช้ในเรื่องของตัวไฟฟ้าเหมือนกันนะครับงั้นก็ไม่ต้องสร้างไกลจากตรงนี้มากก็แล้วกันเนอะก็ทำการวางข้างๆกันไปแล้วเราก็ทำการเชื่อมต่อสายไฟ โอเคทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยจากนั้นเรื่องถัดมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอย้ายตำแหน่งไม่สิต้องพูดว่าต้องทำการขยายลงไปข้างล่างให้ลึกกว่านี้นะครับคือต้องการหาที่เก็บในเรื่องของอาหารด้วยหาที่เก็บเรื่องของอาหารเหรออ่าเออจริงสิผมเกือบลืมไปอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นทางขวาตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีการขุดพื้นที่ตรงนี้ให้เพิ่มขึ้นด้วยเพราะอะไรเหรอเพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เราต้องทำการอ่าเตรียมตัวสำหรับการกำจัดสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับมันคือสิ่งที่อยู่ในส้วมหลุมนั่นเองคือส้วมหลุมพวกนี้นะครับเวลาใช้งานเนี่ยเราจะมีการใส่ดินเข้าไปแล้วมันจะมีการผลิตดินเน่ากลับมาก็คือเหมือนกับว่าเราใช้งานไปเรื่อยๆอ่ะจากดินปกติก็จะกลายเป็นดินเน่าใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้นะครับมันจะมีการบอกว่ามันมีดินเน่าอยู่ประมาณสัก หนึ่ง ร้อยสามสิบ กว่ากิโลกรัม แล้วก็ดูนี่มันมีเชื้อโรคที่มหาศาลมากๆเลยนะครับ เราก็ต้องเตรียมที่สำหรับการกำจัดมันออกไปด้วย แต่ตอนนี้ก็ขอทำการขุดพื้นตรงนี้เพิ่มเติมก่อน แล้วก็ถัดมาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้จะยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราจะเห็นว่ามีการเขียนเป็นอาสดักรูปหมวกอาแบบเป็นช่างด้วย แล้วก็เขียนว่าขาด skill วิจัยขั้นสูงก็คือมันต้องการในเรื่องของตัว skill ด้วย จะเป็น skill อันนี้นะครับ เป็นการวิจัยอันแรกสุดเลย แต่ตอนนี้อาสารพัดของเรายังไม่มีใครที่เก็บเลเวลได้จนถึงเลเวลหนึ่งเลย ก็เลยตอนนี้จะยังไม่สามารถทำการอัพได้นะครับ แล้วก็ทำการวิจัยเสร็จแล้วไหนดูซิ ก็คือมีการวิจัยสิ่งนี้นะครับ มันคือเตาไฟฟ้า แต่ว่าเตาไฟฟ้าเนี่ยมันก็เหมือนกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะ ก็คือจำเป็นต้องมีสารพันที่มีเรื่องของตัว skill ด้วย แล้วก็ต้องใช้ในเรื่องของไฟฟ้า งั้นตอนนี้เจ้าตัวเตาเนี่ยเอาไว้ก่อนกันละกัน แต่เรามาดูการวิจัยอันอื่นก่อน การวิจัยอันอื่นต่อมาเราวิจัยอะไรดี อืม เรื่องของไฟฟ้าดีไหม เรื่องของแร่ หรืออะไรดี ผมว่าเอาเป็นไฟฟ้าก่อนก็แล้วกันในตอนนี้ก็คือจะไปในเรื่องของตัวเครื่องปั่นไฟถ่านหินนะครับ ก็ทำการวิจัยล่วงหน้ารอไปเลยแต่ก็แต่ว่าต้องทำการวิจัยขั้นแรกก่อนนะ ก็คือวิจัยเรื่องของการไฟฟ้า แล้วก็มาเรื่องของตัวการสันดาปภายในนะครับเข้าสู่วันที่หกกันแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็มีการขุดเจาะพื้นที่เพิ่มเติมแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาวางสิ่งสิ่งนี้กันนะครับ มันจะเป็นเรื่องของการแปรรูปนะ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่ากองหมักขยะนะครับ กองหมักขยะเนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่เราสามารถเอาพวกเกี่ยวกับของเน่าๆเนี่ยมาทำการใส่ได้ ก็คือเป็นพวกดินเน่าอะไรพวกนี้ แล้วมันจะสามารถเปลี่ยนให้มันกลายเป็นดินได้นั่นเองนะครับ เราก็ทำการวางไป แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยบางครั้งบางคราวมันอาจจะมีการหยิบสิ่งที่มันมีเชื้อโรคตามมาด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นก็จะขอวางอ่างล้างมือเนี่ยดักเอาไว้ด้านหน้าเหมือนกับตัวห้องน้ำข้างบนนี้เลยนะครับ เราก็ทำการวางประตูไหมอ่าไม่ต้องก็ได้เพราะตรงนี้มันไม่มีในเรื่องของตัวห้องอะไรนะครับ เออใช่แล้วก็ตอนนี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าจะมีคนทำงานอยู่สองคนนะครับ แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็กำลังอ่าหลับอยู่นะ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมมีการแบ่งในเรื่องของเวลาแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราดูข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของตารางเวลาตารางเวลานะครับก็คือเราสามารถกำหนดให้สารพันหรือดูแต่ละคนเนี่ยทำงานในเวลาที่มันแตกต่างกันได้ แล้วก็ยังสามารถกำหนดได้ว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยให้เขาทำงานนานขนาดไหน มีเวลาอะไรอาบน้ำพักผ่อนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เลยทำการตั้งค่าว่าให้สารพันสองคนก็คือเป็นสติงกี้กับเนลเนี่ยจะเป็นการทำงานแบบตามปกติเลย แต่ว่ามีมาตอนนี้ก็อยู่กะที่สองที่มันจะมีการพักผ่อนเนี่ยที่อ่ามันจะเป็นการต่อกันนะ ก็คือถ้าหากว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนอนพักผ่อนเรียบร้อยแล้วตื่นมาปุ๊บฝั่งนี้ก็จะเริ่มทำการนอนนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าหากทำอย่างเงี้ยเราจะสามารถทำงานกระโดดเวลาที่แบบแตกต่างกันได้ แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะสามารถ flow แล้วก็ทำงานได้ตลอดเวลาด้วยนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้ก็พนักงานก่อสร้างก็มาขยายกันอยู่เลยอ่ะสร้างเข้าไปสร้างเข้าไป อ้าวออกซิเจนหมด <laughs> ตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมซึ่งก๊าซเนี่ยมันหายใจไม่ได้ ก็เลยทำให้ตอนเนี้ยข้างล่างนี้ก็อาจจะหายใจกันลำบากสักนิดนึงนะครับอ่ะทีนี้เมื่อเราได้กองหมักขยะมาแล้วปุ๊บเจ้ากองหมักขยะนะครับเวลาที่มีในเรื่องของดินเน่าเนี่ยสารพันก็จะสามารถเอามาใส่ที่ตัวนี้แล้วมันก็จะสามารถเปลี่ยนจากดินเน่าเนี่ยให้กลายเป็นดินได้ ก็คือถ้าหากว่าเจ้าตัวส้วมหลุมเนี่ยมีการใช้งานครบตามจำนวนแล้ว มันก็จะต้องมีการสูบในเรื่องของตัวของเน่าออกมาแล้วเราก็นำของเน่าเนี่ยมาใส่เอาไว้ที่ตัวกองหมักขยะของเรานะครับ อ่าทำการก่อสร้างอ่างน้ำล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังขาดในเรื่องของตัวน้ำงั้นเหรอ งั้นก็ต้องให้สารพันเนี่ยไปทำการหยิบในเรื่องของน้ำจากตัวปั๊มบรรจุขวดของเหลวแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอามาใส่ที่ในเรื่องของอ่างน้ำล้างมือได้ แล้วก็เรื่องถัดมาก็คือมีมาได้รับ skill อ่าตอนนี้มีคนที่เริ่มได้รับในเรื่องของตัว skill แล้วนะครับ จริงๆก็คือทั้งสามคนแล้วนะ ตอนนี้ทั้งสามคนเนี่ยก็มีการเก็บในเรื่องของตัวประสบการณ์ แล้วก็มีการได้รับแต้ม skill มาหนึ่งแต้มไปที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งแนวเนี่ยจะเป็นในเรื่องของสายการวิจัยใช่ไหมก็คือจะเป็นเห็นไหมครับว่ามันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปหัวใจอยู่ด้วยก็คือมันจะเป็นเรื่องกับความชอบของคนคนนั้นนั่นเองนะครับเราก็ทำการอัพไปเลย เท่านี้ก็จะเป็นเรื่องของการวิจัยมีมากก็คือจะเป็นในเรื่องของการดูแลสัตว์นะครับ แต่ว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันต้องผ่านในเรื่องของตัวการเพาะปลูกก่อนอ่ะก่อนก่อนก่อนเอ้ยลิ้นพันก็ต้องผ่านเรื่องของการเพาะปลูกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการอัพสิ่งนี้ขั้นไปก่อนขั้นแรก แล้วก็เดี๋ยวค่อยอัพในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์อันต่อไปกันละกันเนอะถัดมาจะเป็นเรื่องของสติงกี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการขุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเรามีการอัพในเรื่องของ skill เรียบร้อยแล้ว มันจะสามารถเลือกในเรื่องของตัวหมวกได้ก็เหมือนกับว่าเป็นการแบ่งหน้าที่เหมือนกับบอกว่าเออคนเนี้ยมันเป็นในเรื่องของสายวิจัยนะ สายเลี้ยงสัตว์สายการเกษตรหรือว่าเป็นสายการขุดเนี่ยก็สามารถสังเกตจากหมวกได้นั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้สารพัดของเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะกลับไปที่ประตูนะครับนี่มีมาก่อนเลยใช่ไหมมาที่ประตู แล้วก็ทำการอ่าเหมือนกับว่าเป็นการรับในเรื่องของ skill แล้วก็จะได้รับหมวกแบบนี้มานั่นเองนะครับอ่าในเมื่อเรามีการอัพในเรื่องของตัว skill การขุดแล้วนะครับจะรออะไรอยู่นะครับเราก็ทำการขุดต่อต่อเลยดีกว่า คือตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของตัวหินแกรนิตอยู่ด้วย คือถ้าหากว่าเป็นหินแกรนิตเนี่ยมันจะไม่สามารถทำการขุดเจาะแบบตามปกติได้นะจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เราทำการสั่งขุดเนี่ยมันจะมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่ข้างๆด้วยเป็นการบอกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นวัตถุที่มันค่อนข้างจะแข็งมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราแบบมีสารพันที่ไม่ได้มีการอัพ skill การขุดเนี่ยจะไม่สามารถทำการขุดเจาะได้นะครับจะเป็นต้องมีการอัพในเรื่องของ skill มาก่อน แต่ว่าตอนนี้เรามีคนงานที่มีการอัพในเรื่องของตัว skill แล้วนี่เราได้อยู่ล่ะเราก็ทำการสั่งขุดเจาะตรงนี้เพิ่มเติมกันได้เลยนะครับจะได้สามารถขยายในเรื่องของตัวห้องน้ำของเราได้อ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับตรงนี้มันจะเป็นการเข้าสู่โซนที่มันเป็นโซน slime ก็คือมันจะมีเรื่องของตัวเชื้อโรคด้วยเพราะฉะนั้นก็อย่าเผลอไปขุดบล็อกที่มันมีในเรื่องของตัวเชื้อโรคก็แล้วกันนะครับงั้นก็ทำการสั่งขุดเจาะไปประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันเนอะแต่ว่าห้องใหญ่เกินไปไหมเนี่ยลืมวัดขนาดห้องเลย ตรงนี้จะเป็นห้องขนาดที่เป็น สิบห้าเหรอ สิบห้า สี่ หก สิบอ่ะตรงนี้ก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะครับก็คืออ่าในเรื่องของตัวห้องน้ำเนี่ยถ้าหากเรามาดู overlay ห้องมันจะบอกว่าต้องเป็นห้องที่ขนาดต่ำสุดเนี่ยสิบสองแล้วก็ต้องไม่เกินหกสิบสี่นะครับเมื่อกี้หกสิบก็สามารถรองรับได้สบายๆเลยแล้วก็ตอนนี้มีคนมาเพิ่มขอคนดีหน่อยสิว่าเป็นการตกแต่งกับการเลี้ยงสัตว์งั้นเหรอแต่ว่าการเลี้ยงสัตว์ตอนนี้เราก็จัดว่าค่อนข้างอยากจะเอามาเหมือนกันนะแต่คนนี้การขุดเจาะจะลดลงนะครับแปลว่าเป็นสายขุดเจาะที่อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วก็มีเรื่องของสปอร์เฮดกับตัวเมล็ด birch งั้นเหรอคนนี้ไม่เอานะครับเพราะว่าส่วนสามอย่างแมรี่งั้นเหรอ เป็นเรื่องของการตกแต่งแล้วก็เป็นการเลี้ยงสัตว์ด้วยการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเอาจริงเอามาตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมการทำในเรื่องของตัวปศุสัตว์กันต่อไปนะครับงั้นก็ขอรับแมรี่มาเป็นสารพันคนที่สี่ของอาณานิคม Hello I'm back นะครับ <laughs> หาชื่อนี้จริงๆเลยอาจากนั้นเราก็เข้ามาทำการสร้างเตียงใหม่กันได้เลยนะครับถ้าเตียงเพิ่มเพราะว่าตอนนี้มีคนเพิ่มแล้วใช่ไหมแล้วก็จากนี้ไปนะครับถ้าหากว่าเรามีการรับคนที่มาจากตัวประตูอันเนี้ยแล้วเรามาดูในเรื่องของตัว skill อ่ะเราจะเห็นนะครับว่าในเรื่องของแมรี่ที่เพิ่งมาเนี่ยก็มีการให้ skill มาแล้วหนึ่งแต้มทันทีเลยนะครับก็คือตัว starter สามคนแรกเนี่ยจะยังไม่มีในเรื่องของตัวแต้ม skill นะแต่ว่าจากนี้ไปถ้าหากเราทำการรับมาจากประตูเนี่ยมันก็จะมีการได้รับในเรื่องของแต้ม skill เนี่ยมาแล้วหนึ่งแต้มนั่นเองนะครับงั้นก็ขอไปทางการเกษตรแล้วก็เดี๋ยวจะไปทางในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เหมือนกันนะครับ อ่าตอนนี้มีการแจ้งเตือนว่าการวิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้เราต้องการวิจัยอะไรไปอ่าเมื่อกี้นี้นะครับก็ได้มีการวิจัยสิ่งที่เรียกว่าการประปาแล้วก็สุขาภิบาลนะครับก็คือมันจะเป็นห้องน้ำอีกขั้นหนึ่งนั่นเองซึ่งห้องน้ำอีกขั้นหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำกันใน part หน้ากันละกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอทำการวิจัยกันต่อไปเรื่อยๆก่อนซึ่งทีนี้เราจะวิจัยอะไรต่อดี วิจัยอะไรดีเนาะเรื่องของไฟฟ้าดีไหมหรือว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ดีเอออันนี้เป็นเป้าหมายหลักของเราในช่วงแรกนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอทำการวิจัยสิ่งที่เรียกว่าปศุสัตว์ไปก่อนเลยกันละกันนะครับโอเคจากนั้นเรื่องถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับอาอาเวลาใช้งานเนี่ยมันต้องมีการใส่ในเรื่องของตัวน้ำใสด้วยนะคือถ้าหากว่าเป็นสถานีวิจัยเนี่ยมันใช้ดินใช่ไหมอันนี้จะเป็นเรื่องของตัวน้ำใสแล้วก็มีการใช้พลังงานไฟฟ้าเหมือนกันและมันจะสามารถอาวิจัยสิ่งที่มันเป็นตัวสีม่วงได้ก็คือตรงเนี้ยมันจะมีสีฟ้ากับสีม่วงสีฟ้าเนี่ยคือตัววิจัยอันแรกสีม่วงก็คือจะเป็นเรื่องของตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับก็คือต้องทำการวิจัยถึงสองที่กันเลยอ่ะทีนี้เรื่องต่อไปนะครับสำหรับคนอื่นที่ไม่ใช่สายการวิจัยเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการขยายพื้นที่เพิ่มเติมด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำการสำรวจเพิ่มเติมว่าดาวดวงเนี่ยมันมีอะไรรอเราอยู่บ้างจะได้สามารถจัดสรรในเรื่องของทรัพยากรแล้วก็ออกแบบการสร้างได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับเออใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมจะมาทำการรวมในเรื่องของตัวน้ำกันนะเราจะเห็นว่าตรงข้างบนเนี่ยมีน้ำหนึ่งจุดตรงนี้หนึ่งจุดเป็นสอง สาม สี่ ห้ามันมีถึงห้าบ่อเลยนะก็ไม่รู้ว่ามันจะกระจายกันทำไมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหาวิธีที่จะให้มันเนี่ยมันรวมกันอยู่ในที่เดียวเลยกันแล้วกันนะครับแต่ว่าจะออกแบบยังไงดีอ่าออกแบบยังไงดีเนาะงั้นเอาแบบว่าเดี๋ยวขุดประมาณสักตรงกลางๆตรงนี้มากันละกันนะครับงั้นก็สั่งให้คนงานเนี่ยทำการต่อบันไดลงมาดีไหม ต่อบันไดจากตรงนี้แบบชั่วคราวนะครับแล้วก็ลงมาถึงข้างล่างเลยกันละกันเนอะแล้วเราก็จะขุดตรงเนี้ยให้มันโล่งๆเข้าไว้แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้ำทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันเป็นที่เดียวกันเลยนะครับจะได้สามารถอาสร้างอาสิ่งก่อสร้างเนี่ยได้ต่อไปเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีน้ำขวางอากั้นเราอยู่นะครับอืมรู้สึกว่าข้างล่างนี้จะมีปริมาณก๊าซออกซิเจนที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับเวลาที่สารพันมาทำงานเนี่ยก็อาจจะทำงานได้ไม่ค่อยสะดวกก็ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวางสิ่งที่เป็นการผลิตก๊าซออกซิเจนกันดีกว่านะครับคือตอนแรกเนี่ยมันจะมีสิ่งนี้นะมันคือตัว Oxygen Diffuser มันจะเป็นเครื่องที่ต้องใช้สาหร่ายแล้วก็ใช้ไฟฟ้าในการผลิตก๊าซออกซิเจนนะครับคือเนี่ยมันจะผลิตก๊าซออกซิเจนได้ไวมาก แต่ว่าอีกหนึ่งตัวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของตัวถาดสาหร่ายนะถาดสาหร่ายเนี่ยมันจะมีการผลิตก๊าซออกซิเจนที่จะช้ากว่าก็จริง แต่ว่ามันจะผลิตกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ไม่ต้องมีการใช้ในเรื่องของไฟฟ้าด้วยนะครับงั้นก็ขอวางเจ้าสิ่งนี้เนี่ยเอาไว้บริเวณข้างล่างเลยกันละกันนะครับ ขอวางไว้อ่าตรงนี้ก็แล้วกันเพราะข้างล่างเนี่ยคือจุดที่เราต้องมีการวิ่งผ่านบ่อยๆด้วย เพราะฉะนั้นก็ถ้าหากมีจุดที่แบบผลิตออกซิเจนได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ในการทำงานอย่างดีเลยนะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวขอเร่งงานเพิ่มขึ้นนิดนึง เข้าสู่คืนที่ เจ็ด กันแล้วนะครับอ่าตอนนี้ก็ได้มีการสร้างตัวถาดสาหร่ายเรียบร้อย แล้วก็มีการใส่สิ่งที่เรียกว่าสาหร่ายเข้าไปแล้วนะครับ คือสาหร่ายเนี่ยคือสิ่งที่เราสามารถใช้ในการผลิตก๊าซออกซิเจนได้ แล้วก็ตอนนี้มีการบอกว่ามันยังขาดในเรื่องของตัวน้ำใสนะครับ คือนอกจากมีการใส่สาหร่ายแล้วก็ต้องมีการใส่น้ำใสเข้าไปแบบนี้ เพื่อให้เจ้าตัวสิ่งเนี่ยมันจะสามารถค่อยๆ ปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่าเรามาดูข้อมูลในเรื่องของสสารใช่ไหมอ่ะแล้วก็ดูไปในเรื่องของตัวก๊าซนะครับนี่เราจะเห็นว่าก๊าซสีดำเนี่ยมันคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นก๊าซออกซิเจนนะครับเราจะเห็นว่าเจ้าตัวถาดสาหร่ายเนี่ยจะค่อยๆทำการผลิตก๊าซออกซิเจนเนี่ยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ถ้าหากว่าสารพันแบบขาดออกซิเจนเนี่ยก็จะมาพักตรงนี้ได้เพื่อเป็นการเติมในเรื่องของก๊าซออกซิเจนนั่นเองนะครับคือเกมนี้นอกจากบริหารในเรื่องของต่างๆแล้วเนี่ยต้องบริหารในเรื่องของตัวก๊าซกันด้วยนะครับแต่ความจริงเจ้าสิ่งนี้มันเป็นการใช้งานแบบชั่วคราวนะนั่นก็เพราะว่ามันผลิตก๊าซออกซิเจนได้ช้ามากๆเห็นไหมครับว่าตอนเนี้ยมันจะมีการแจ้งเตือนว่าผลิตออกซิเจนไม่ทันใช้นะครับคือตอนเนี้ยมันจะมีการใช้แบบค่อนข้างจะเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราผลิตช้าเกินไปเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการวิจัยกันต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเปิดในเรื่องของตัวสิ่งที่มันจะมีการผลิตออกซิเจนที่ดีกว่าเดิมนะครับความจริงตอนเนี้ยผมก็เล็งไว้แล้วว่าต่อไปเนี่ยจะอะไรดีก็คือจะเป็นเจ้าสิ่งนี้นะครับมันก็คือตัวระบบอากาศนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า electrolyzer electrolyzer เนี่ยคือเครื่องที่ผลิตก๊าซออกซิเจนได้ดีที่สุดในเกมตอนนี้เลยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวทำการวิจัยเป็นสิ่งต่อไปเลยกันแล้วกันนะครับกำลังเข้าสู่คืนที่ แปด กันแล้วนะครับ ตอนนี้ข้างล่างก็ได้มีการขุดเจาะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ คือตรงนี้จะเป็นจุดที่มันจะเหมือนกับเป็นบ่อน้ำที่จะเก็บในเรื่องของน้ำทั้งหมดบริเวณนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็โอ๊ะเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าตอนนี้ตัวส้วมหลุมนะครับ มันจะมีการแจ้งเตือนว่าส้วมเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราใช้งานตัวส้วมหลุมไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีการเตือนขึ้นมาได้ แล้วก็ต้องให้สารพันเนี่ยมาทำการปั๊มส้วมแบบนี้นะครับ <laughs> ทำไมหน้าตอนทำนี่แบบมันแบบมันมันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอมีมาเอาเอาปั๊มไปปั๊มไปก็คือเราต้องทำการปั๊มในเรื่องของตัวดินเน่าเนี่ยออกมาแล้วเราก็ต้องนำดินเน่าอันนี้นะครับมาใส่ไว้ที่ตัวกองขยะนะคือกองขยะเนี่ยถ้าสามารถใส่เรื่องเกี่ยวกับตัวอาหารเน่าของเน่าอะไรพวกนี้ได้ แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนให้มันกลายเป็นดินนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวส้วมหลุมเนี่ยมันจะมีเรื่องของดินเน่าใช่ไหมดูนี่สิครับมันจะเป็นดินเน่าที่มีปริมาณเกือบเกือบจะสามร้อยกิโลกรัมแล้วก็มีเชื้อโรคเนี่ยเป็นล้านตัวเลยนะคือถ้าหากเชื้อโรคหลุดไปเนี่ยเรียกได้ว่าสารพัดเนี่ยมีอาการบาดเจ็บหรือไม่ก็เรียกว่าอะไรนะต้องพูดว่ามันเป็นอาการแบบต้องป่วยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเอาจุดที่เป็นการเก็บ อาร์ ดี เนี่ยทำแบบนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับก็คือมีการวางกองขยะแล้วก็ต้องมีการวางตัวอาณาล้างมือด้วยอ่าตอนนี้อ่าตอนนี้ตัวมีมานะครับรู้สึกว่าจะมีการถือของแต่ตอนนี้ก็วางที่เดิมเอา <laughs> เนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็นการเปลี่ยนกะนะครับ ก็เลยทำให้อาเจออาการอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราขอทำการเร่งงานตัวกอหมักขยะหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพื่อให้สารพันเนี่ยเวลาเจอดินเน่าตรงไหนเนี่ยจะได้สามารถเอามาใส่ที่ตัวกอหมักขยะได้ เออแล้วมันอยู่ไหนอะ <laughs> เออเนอะอยู่ไหนอะตรงนี้ป่ะ อ่าดินเน่าดินเน่าตรงไหนอะอ๋อนี่นี่นี่อ่ะรู้สึกว่าเมื่อกี้เห็นมีการหยิบดินเน่าไปแล้วนะครับ ก็ทำการล้างมือไปใช่ไหมอ่ะตอนนี้นะครับสารพันอย่างเนลเนี่ยจะไม่มีในเรื่องของตัวเชื้อโรคในตัวนะ แต่ว่ามันจะมีเชื้อโรคที่อยู่ตัวดินเน่านั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อเราแบกตรงนี้มาปุ๊บผ่าตรงนี้มาทำการวางปั๊บอ่าเห็นไหมครับว่าตัวเนลเนี่ยมันจะมีเรื่องของตัวเชื้อโรคขึ้นมาด้วย คือตอนที่เราทำการล้างมือเนี่ยโอเคเราไม่มีปัญหา แต่ว่าพอเรามีการวางของเนี่ยตัวเชื้อโรคมันจะกลับมาที่ตัวสารพัดอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการวางตัวอ่างล้างมือเอาไว้แบบนี้นะครับ ความจริงเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่เรียกว่าตัวน้ำเน่าเหมือนกันนะ คือในเรื่องของตัวน้ำเน่านะครับอ่ามันเป็นความจริงมันคือน้ำแหละ มันคือน้ำใสที่เราใช้ในการอ่าล้างมือจากอ่างล้างมือ แล้วก็มันจะกลายเป็นในเรื่องของตัวน้ำเน่าได้ แล้วก็ถ้าหากว่าสารพันมีการติดเชื้อโรค น้ำเน่าก็จะมีเชื้อโรคตามไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมที่สำหรับเก็บในเรื่องของน้ำเน่าเหมือนกันนะครับ เข้าสู่วันที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตัวก๊าซออกซิเจนกันซะแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเรามาดู overlay ออกซิเจนเนี่ย เราจะเห็นว่าตอนเนี้ยมันจะเริ่มจะกลายเป็นสีม่วงสีแดงกันแล้วนะครับ คือตอนเนี้ยประชากรของเรามันมีสี่คนใช่ไหมก็จะมีการสูบก๊าซออกซิเจนที่มากขึ้น ก็เลยทำให้ตอนนี้รู้สึกว่าทางของเราที่แบบไม่ได้มีการวางเครื่องผลิตก๊าซออกซิเจนเนี่ย มันจะเริ่มหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวางเครื่องฉุกเฉินก่อนกันละกัน ก็คือจะเป็นเจ้าเครื่องนี้นะครับ oxygen diffuser งั้นก็ขอวางไว้แบบใกล้ๆบ้านแถวๆนี้เลยก็แล้วกันนะครับถ้าวางไปแล้วเราก็เชื่อมต่อสายไฟให้เรียบร้อย จากนั้นตรงเนี้ยเดี๋ยวขอเร่งงานให้แบบเป็นระดับสูงๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพื่อให้อาสารพันเนี่ยเรียกมาทำงานก่อนนะ คือตอนเนี้ยถ้าสังเกตดีๆนะครับทางด้านบนขวาเนี่ยมีการบอกได้ว่าตอนนี้ก๊าซออกซิเจนของเราเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสัก สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กันแล้ว ถ้าหากว่าหมดลงไปเนี่ยรับรองว่าได้เกิดความชิบหายแน่นอน อ่าทำการก่อสร้างเครื่องนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าตัวเครื่องออกซิเจน diffuser ก็กำลังทำการปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาแบบเร็วมากเลยนะครับ มันจะสามารถผลิตในเรื่องของอากาศออกซิเจนเนี่ยได้ ห้าร้อย กรัมต่อวินาทีเลยนะ คือถ้าหากว่าเป็นเจ้าตัวถาดสาหร่ายอันนี้นะครับ มันผลิตแค่สี่สิบ กรัมต่อวินาทีนะ อันหนึ่งห้าร้อย อันหนึ่งสี่สิบอะคิดดูแล้วกันว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับ แต่เนี่ยก็จะมีการใช้ในเรื่องของตัวสาหร่ายที่เยอะกว่าตามไปด้วยนะ อ่า ตอนนี้ก็มีการวางเครื่องผลิตก๊าซออกซิเจนที่น่าจะสามารถใช้ชีวิตเพิ่มเติมกันได้แล้วนะครับ ดูสิตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเริ่มม่วงเริ่มแดงกันแล้วนะ งั้นก็เดี๋ยวได้ทำการทำให้เสร็จก่อนแล้วเราก็จะไปเริ่มสู่ขั้นต่อไปก็คือจะเป็นการสร้างการผลิตก๊าซออกซิเจนที่มันดีกว่านี้นะครับ คือตอนนี้กำลังทำการขุดเจาะแล้วก็วางบันไดเป็นพื้นอยู่นะ คือตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราวางพื้นไปเลยเนี่ย ในเรื่องของตัวน้ำมันจะผ่านไม่ได้ ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนให้มันกลายเป็นบันได คือบันไดเนี่ยมันถูกสุดในตอนนี้แล้วนะครับ ก็คือทำการวางบันไดเป็นพื้น แล้วก็น้ำเนี่ยก็สามารถเดินผ่านได้ แล้วก็สะพานก็ยังสามารถเดินบันไดได้ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้การเตรียมการก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการวางฐานเก็บน้ำเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มทำการเปิดเรื่องเกี่ยวกับน้ำสองบ่อนี้ให้มารวมกันดีกว่านะครับ เราก็ทำการสั่งขุดตรงนี้ไปได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็ทำการสั่งขุดเจาะไปด้วยเช่นกันนะครับ คือข้างบนเนี่ยมันเป็นในเรื่องของตัวทรายนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับว่าตัวทรายเนี่ยถ้าหากข้างล่างไม่มีพื้น มันจะถล่มลงมาได้ เพราะฉะนั้นก็ขุดแค่บล็อกเดียวเนี่ยมันก็สามารถทลายลงมาได้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะตรงนี้ทางขวาก็ขุดเจาะแล้วนี่ ตรงนี้นะครับมันมีอากาศมาใช่ไหมและน้ำเนี่ยมันก็ได้อากาศออกมาทางซ้าย และน้ำตอนนี้ก็จะค่อยๆเริ่มไหลลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ยอดเยี่ยมมากนี่ค่อยๆไหลมาไหลมา ตรงนี้ด้วยจ้าสติงกี้ นั่นแหละอ๋อ ว้าวภาพสวยงามมากครับ ตอนนี้น้ำจากสองบ่อเนี่ยก็กำลังไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มารวมกันเป็นบ่อเดียวแล้วนะครับ เราจะได้มี space มากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะต้องทำเป็นห้องต่างๆด้วย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็จะมาทำอีกทีนึงในครั้งหน้า แล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนนี้เราต้องเตรียมการสลับรับมือเรื่องของตัวน้ำเน่ากันได้แล้วนะครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าถาดสาหร่ายเนี่ยมันจะมีการผลิตในเรื่องของตัวน้ำเน่าด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการสูบออกมาแล้วปุ๊บ เราก็ต้องมีการหาที่สลับเก็บในเรื่องของน้ำเน่ากันด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะมาทำใน part ต่อไป แล้วก็ทำไปพร้อมกับการสร้างห้องน้ำด้วยเลยกันแล้วกันนะครับ ก็สามารถรอติดตามกันได้สำหรับ part นี้ก็เดี๋ยวขอไปพักกันก่อนกันแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน